ไลค์กดแชร์ด้วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องอ่าภูผาชาแนล นะคะฉบาพารวย หรือว่าในเพจเฮาฉบาพารวยแฟนเพจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์จุดอ่ากดแชร์ทุกช่องทางให้นำเนาะอ่าบรรยากาศเป็นจังไดคุณพ่อคุณแม่ทางคุณพ่อคุณแม่อยู่ฝนตกคือทางฉบาอยู่บ่นะคะ แต่ว่า อ่าตอนนี้บ่ตกเด้อค่ะ ตอนนี้แดดออกแล้วแต่มื้อเช้านี่โอ้ยนะคะ ฝนน่ะแต่ว่าตกก็ตกบ่แรงดอกคุณพ่อคุณแม่ตกพออั่นหนหวยนี่นะแต่ตอนนี้มันแดดแล้วนะคะฉบาก็ตากปลาอยู่นะคะ อ่ะนะคะ เสียบไมค์ก่อนนะคะ เสียงมันสิได้ชัดเนาะ เพราะว่า มันมีลมค่ะนะคะ มีเสียงลมแรง อ่ะมาดูตัวอย่างแนวทางเนาะคุณพ่อคุณแม่ อันนี้เป็นใบสถิติซึ่งอันนี้มันมันเต็มแล้วนะคะ ใบแรกนะคะ มันเต็มไปแล้วเนาะฉบาก็เลยเขียนใส่ใบใหม่นะคะ อ่าถ้าผู้ใดติดตามเพิ่นก็สิเห็นสิฮู้แล้วเนาะ อ่ะ โอเคนะคะ อ่ะในปีหกแปด อ่ะหลุดไปหนึ่งงวดนะคะนี่หลุดงวดนี่ล่ะงวดที่มันออกสองศูนย์นะคะ คืองวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ มันหลุดนะคะ นอกนั้นเข้ามาตลอดต้องมาให้เห็นล่างหนึ่งตัวเนาะวันนี้ปรากฏว่า งวดที่ผ่านมาอ่ามันออกศูนย์หกเนาะทุกคนเนาะ ออกศูนย์หกค่ะ อ่าเมจิกฉบาสิเบิดแล้วตัวนี้ ออกศูนย์หกมานะคะ มันเข้าที่หกเนาะค่ะทุกคน เนี่ยนะคะ มันเข้าที่หกเนาะก็ถือว่าในปีหกแปดนี้หลุดแค่งวดเดียวก็น่าติดตามนะคะ ทุกคนเนาะน่าติดตามมากๆ เดี๋ยวฉบาขออนุญาตแกะเมจิกก่อน มันกับพ่อเขียนได้อยู่ด้วยค่ะ แต่ว่าสำหรับฉบานะมันว่าชัดเจนเอาไว้เอาไว้ใส่ยามฉุกเฉินเนาะเพราะว่าอย่างฉบามีอันใหม่อยู่ <laughs> มีอันใหม่อยู่ค่ะนะคะ เดี๋ยวรอติดตามมื้อนี้นะสิมีมาฝากหลักหน่วยของพี่เพิ่นนะคะ เป็นหลักหน่วยนะคะ แต่ว่าหลักหน่วยนี่ฉบาเพิ่งสิเอามาลงงวดแรกเด้อนะคะฉบาบอกไว้นะคะบางคนสิว่าเดี๋ยวฉบาแต่ว่าฉบามีสถิติแนวทางมาให้เบิ่งนำหลักหน่วยน่ะนะคะ แต่ว่าฉบาก็บอกละถ้าเอามาลงหลายงวดก็บอกว่าหลายงวด ถ้าเพิ่งเอามาลงก็บอกว่าเพิ่งเอามาลงเด้ นะคะ หลักหน่วยนี่ฉบาจะลงเป็นงวดแรกนะคะ แล้วก็หลายคนรอหลักสิบล่างนะคะ หลักสิบล่างของพี่เพิ่นคือพี่เพิ่นเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์ อ่าฉบามีเลขวิ่งล่างของพี่เพิ่นแล้วของพี่ เอฟ ซี บุรีรัมย์แล้วหลักสิบก็มีแล้ว อันอยากได้หลักหน่วยบัดนี้เพิ่นก็เลยส่งอ่าหลักหน่วยมาให้ฉบานะคะฉบาก็เลยสิได้อัปเดตลงให้ทุกคนได้เห็นกันเนาะอ่าได้เห็นกันมื้อนี้ล่ะ นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จบเดี๋ยวฉบาจะอัดคลิปของอ่า แม่แปดสามก่อนแม่แปดสามก็ถูกหกศูนย์เนาะของแม่แปดสามแล้วก็จะเป็นของอ่าหลักหน่วยล่างของพี่ เอฟ ซี บุรีรัมย์แล้วก็อ่าของน้องเมย่าได้เห็นแน่นอนค่ะคุณพ่อคุณแม่เห็นมือนี่ล่ะนะคะ เห็นมือนี่ล่ะเด้อนะคะ อ่าเดี๋ยวชบาลงให้แป๊บหนึ่ง อ่าสำหรับใครที่ว่าเนาะ อ่าอยากให้ค่าสมุดปากกา อ่าเซียนเพิ่นหรือว่าของน้องเมย่าซึ่งชบาเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาว่า อ่าชบานะคะลงอ่าเลขบัญชีให้แน่ว่าสันเสียค่าขนมน้องค่าขนมเซียนเพิ่นนะคะเดี๋ยวชบาขึ้นให้นะคะแต่ว่าบ่ได้ขึ้นเป็นหมายเลขบัญชีเนาะขึ้นเป็นเบอร์พร้อมเพย์เด้อทุกคนเด้อนะคะเพราะว่าลงหมายเลขบัญชีบ่ค่อยได้ค่ะนะคะอ่าเพิ่นอยากอันนี้แน่นะคะ ว่าชบาเคยลงไปแล้วนะคะรอบนึงแล้วช่องชบามันมันถูกปิดเนาะ รออยู่เป็นสองเดือนพุ่นเด้คุณพ่อคุณแม่มันจังได้ช่องคืนน่ะนะคะบัดนี้ชบาก็เลยอ่าลงเป็น เบอร์พร้อมเพย์ให้เนาะถ้าผู้ใดติดตามชบาก็สิรู้อยู่นะคะ ว่าชบาเคยแจ้งไปหลายรอบแล้วนะคะแต่ถ้าใครอยากได้บัญชีก็ ให้ให้โทรมาหาชบานะคะถ้าอยากได้เป็นเลขบัญชีเนาะถ้าโอนพร้อมเพย์บ่เป็นนะ อ่าเดี๋ยวชบาลงให้ของน้องเมย่าได้วันนี้แน่นอนเนาะทุกคนเนาะ อ่า แล้วอันเรื่องว่าอันสิให้ค่าสมุดปากกาเพิ่นค่ากาแฟกาแฟนี่ อ่าแล้วแต่แล้วแต่ เอฟ ซี แล้วแต่แม่ๆพ่อๆผู้ใดที่แบบ โชคหมานนำเพิ่น อ่าอยากซอยจั่งซี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ สิให้เด้อค่ะบ่ได้กำหนดว่าต้องได้เท่านั้นเท่านี้บ่นะคะแล้วแต่น้ำใจของเราเลย นะคะจะยี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาทก็แล้วแต่เฮาสิให้เพิ่นไป นะคะน้ำใจ อ่าของพี่ เอฟ ซี บุรีรัมย์งวดวันที่หนึ่ง นะคะ อ่าเดือนเจ็ด อันนี้เป็นวิ่งล่างนะคะเป็นล่างอย่างเดียวเด้อ ล่างอย่างเดียว เป็นเลขวิ่งสองตัวมาตัวค่ะ อ่ารอบนี้ของพี่เพิ่นได้มาที่ ห้ากับแปดค่ะ อ่าลงวันที่มื้อนี้ วันที่เท่าใด วันนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบสาม ลงวันที่ยี่สิบสามเดือนหกเนาะ ตามนี้เด้อค่ะทุกคนค่ะ มักน้ำบอเดี๋ยวฉบาเขียนอันนี้ก่อน อันนี้คือห้ากับหก ไปห้ากับแปดเนาะเอาทุกคนแคปหน้าจอหน้านี้ไว้ก่อนนะคะเพราะว่าให้ทุกคนเอาไปตัดสินใจมันสิได้มีอ่า ใบสถิติประกอบการตัดสินใจไว้นะคะอ่าถามว่ามีหลุดบ่หลุดไปงวดหนึ่งแล้วเด้อนะคะอ่าในปีหกแปดหลุดไปหนึ่งงวดแล้วนะคะเข้ามาเบิ่งว่าหากับแปดสิมาล่างต่อบ่ นะคะมาดูกันแต่ว่าถ้าสิเว้าไปนี่ของ พี เอส อ่า เอฟ ซี บุรีรัมย์นี่เลขวิ่งเพิ่นหากับแปดนี่มันมาชนของน้องเมย่าเลขติดอ่าเลขติดล่างของน้องเมย่าอยู่เด้เลขติดล่างของน้องมันสองห้าแปดเนาะอ่ามีลุ้นอยู่เด้ค่ะโอกาสที่ชนกันงวดที่แล้วของน้องเมย่า อ่าเลข เลขติดของน้องมันมาอหย่างเนาะ สี่เจ็ดศูนย์ แต่ว่าของของพี่ เอฟ ซี บุรีรัมย์ได้สามกับหกมันบ่ชนกันนะคะกอดอ่าจับคู่ใส่กันมาแต่ว่ารอบนี้ของน้องเมย่าได้สองห้าแปดของพี่ เอฟ ซี บุรีรัมย์ได้หากับแปดแสดงว่าชนกันที่หาที่แปดเด่นติดไว้ติดหากับแปดอาจสิได้มาได้เฮเด้อทุกคนเด้อ นะคะติดติดห้ากับแปดอาจจะได้เฮนะนะอ่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้ อืมนะคะอ่ะตามนี้ล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันกับของคุณแม่แปดสามก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวชบาไล่ไปเที่ยวละคลิปนะคะวันนี้บ่รู้ว่าชบาสิอัดคลิปแล้วเมื่อบ่จะมีของแม่แปดสาม อ่าของพี่ เอฟ ซี บุรีรัมย์เป็นเลขวิ่งล่างแล้วก็จะเป็นของแม่แปดสาม แล้วก็จะไปของหลักหน่วยล่างของพี่ เอฟ ซี บุรีรัมย์อ่าในปีหกแปดนี่กับห้าละพาถือกันหลักหน่วยล่างของเพิ่นสามตัวสามตัวต้องมาหนึ่งตัวหลักหน่วยล่าง เนาะแล้วก็จะไปต่อของอ่า น้องเมย่า อ่าแล้วก็จะเป็นของ ปู่ห้าเก้าสี่สำหรับบนเนาะแผนแผนที่ชบาสิสิเฮ็ดคลิปมื้อนี้แต่บ่รู้ว่าสิเฮ็ดได้หมดบ่นะคะอ่ะคลิปนี้ชบาขอตัวลาไปก่อนเด้อขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ